สวัสดีค่ะชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jaoying Tarot นะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นการอัปเดตดวง ความรักการงานการเงินนะคะ เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ โอเค เรามาดูพลังงานความรักของชาวราศีกรกฎนะคะว่าเดือนนี้พลังงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะ The Strength นะคะ ดูเหมือนกับความรักค่อนข้างเหนื่อยนะคะ Ace of Pentacles นะคะ ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ Six of Cups นะคะอืม Four of Cups นะคะ แล้วก็ Ten of Wands นะคะ หญิงรู้สึกว่าพลังงานของคุณนะคะ ชาวราศีกรกฎคุณมีความเหนื่อยเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ รักที่เอ่อมันต้องแบกภาระหลายอย่างนะคะหรืออาจจะเป็นการแบกภาระในเรื่องของความรู้สึกนะคะ คนรักเก่านะคะ อาจมีการวนเวียนเข้ามาหาคุณนะคะ มายื่นถ้วยให้คุณอีกครั้งหนึ่งทำให้คุณคิดเยอะนะคะ ว่าจะกลับไปดีหรือไม่ในความสัมพันธ์แบบนั้น ที่มันเคยจบกันไปแล้วนะคะ คุณยังคิดหนักนะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์ของคนเก่าๆนะคะ แปดไม้เท้านะคะ The Hermit นะคะ Seven of Wands นะคะ Two of Swords แล้วก็ Five of Pentacle เอ้ย Five of Wands นะคะ อืม สำหรับบางคู่บางคนนะคะ อาจจะมีการบล็อกการติดต่อสื่อสารไปนะคะ มีคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ต้องการที่จะพูดคุยต้องการที่จะเข้าหานะคะ แต่สำหรับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังสับสนนะคะ ปิดกั้นนะคะ ยังไม่ยอมที่จะพูดคุยหรือว่าให้โอกาสนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับคนรักเก่าของคุณนะคะ ที่คุณยังไม่ยอมเปิดโอกาสให้เขาสักทีทั้งๆที่เขานะคะ อยากจะกลับเข้ามาหาคุณ อยากจะติดต่อคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชัดเจนนะคะชาวราศีกรกฎมีประเด็นในเรื่องของคนรักเก่านะคะ เขาอาจจะ หาวิธีติดต่อคุณจนได้นะคะ ถ้าคุณปลดบล็อกนะคะ ความสัมพันธ์มันอาจจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นก็ได้นะคะ เพราะว่าเขามีความตั้งใจมากๆนะคะ ที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ เข้ามาสานต่อคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในความรักครั้งนี้มันจะค่อยเป็นค่อยไปแล้วหญิงมองว่าแนวโน้มมันอาจจะดีขึ้นกว่าเดิม เพียงแต่คุณเปิดใจ เปิดโอกาสถ้าคุณยังรักเขาอยู่นั่นเองนะคะ โอเค มาดูพลังงานของคนโสดนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง Three of Pentacles เอ้ย Cups นะคะ Three of Wands Page of Cups Four of Swords ค่ะ Nine of Pen เอ่อ Nine of Wands โอ้ยทำไมวันนี้อ่านผิด <laughs> นะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ เออหญิงมองว่านะคะคุณนะคะ อาจจะเคยเจอปัญหาที่เป็น third party มาก่อนในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ คุณก็เลยยังไม่พร้อมนะคะ คุณยังรอคอยยังอาจต้องการที่จะ take time นะคะ ให้ความรู้สึกคุณค่อยๆดีขึ้นกว่านี้นะคะ คุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คุณยังเจ็บปวด หรือว่าอาจจะยังไม่ลืมแผลเดิมๆที่คุณเคยเจ็บมานะคะสำหรับคนโสดเองยังไม่พร้อม ที่จะเปิดใจให้กับใครทั้งนั้นนะคะ เหมือนเป็นช่วงเวลาที่คุณอยากจะหยุดพักเพื่อที่จะ healing ตัวเองก่อนนะคะ ดูแลรักษาความรู้สึกของตัวเองให้มันดีขึ้นกว่านี้ก่อนนะคะ Give your relationship a chance นะคะ ถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามานะคะ ให้คุณเปิดใจนะคะ ลองให้โอกาสกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ดูนะคะ Let go of control issues นะคะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ อย่าไปกะเกณฑ์อะไรมันมากนักนะคะ ไม่งั้นนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายก็ออกมาบอกว่า unrequited love นะคะ มันจะทำให้คุณติด stuck อยู่ตรงนี้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะมีความรักต่อไปได้นะคะ บางทีคุณจะต้องเปิดใจ เปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ อย่าไปกะเกณฑ์อะไรมันมากนะคะ เพราะมันจะเป็นการปิดกั้นเปล่าๆนะคะ สำหรับคนโสดนะไพ่บอกให้คุณเปิดใจนะคะ อ่าสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง The Fool นะคะ Four of Pentacles นะคะ Justice นะคะ Three of Pentacles นะคะ The Devil นะคะ คุณรู้นะคะว่าบางทีความสัมพันธ์นี้มันทำให้คุณแบบหมกมุ่นจนเกินไปนะคะ มันทำมันก่อกวนชีวิตคุณนะพูดง่ายๆนะคะ <coughs> ในเดือนนี้นะคะหญิงว่าคุณจะกลับมาเป็นตัวของตัวเองดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะเออให้ความสนใจกับตัวเองมากขึ้นนะคะ มีการวางแผน step by step นะคะ เพื่อจะให้ความสัมพันธ์มันไปในทิศทางที่คุณอยากจะได้นะคะ ความสัมพันธ์ที่มันเคย ผิดศีลธรรมนะคะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน มันไม่ถูกต้องนะคะ คุณจะตัดสินใจที่จะปลดปล่อยตัวเองออกมาจากสถานการณ์แบบนั้นนะคะ โดยคุณอาจจะได้รับคำปรึกษาจากเพื่อนหรือว่าผู้ที่เป็นที่ปรึกษาที่ดีนะคะ ให้คำปรึกษาคุณ <coughs> ได้ปลดปล่อยตัวเองออกมาขออภัยนะคะ กับพันธนาการนี้นะคะ อืม ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ที่คุณหันกลับมาดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะคะ ใส่ใจตัวเองก่อนนะคะ โอเคแล้ว คนที่มีคู่นะคะ เป็นอย่างไรบ้าง อืม Knight of Cups นะคะใส่อยากกระเด็นออกมานะ Queen of Wands นะคะ Page of Swords นะคะ Nine of Pentacles นะคะ Seven of Cups นั่นอย่างว่ามองว่าคนมีคู่นะคะ ด้วยภาระหน้าที่อะไรหลาย ๆ อย่างที่คุณจะต้องจัดการนะคะ อาจจะไม่ได้ไม่ได้มีความโรแมนติกให้กันเท่าไหร่ที่ผ่านมานะคะ เดือนนี้เป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่คุณจะมีเซอร์ไพรส์หรือว่าทำ เอ่อเหมือนกับว่าเขาใส่ใจคนรักของคุณนะคะทำของขวัญทำเซอร์ไพรส์ให้กับคนรักของคุณบ้างซื้อของขวัญให้กันบ้างนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ทำให้จิตใจมันรู้สึกดีขึ้นมานะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่ค่อยได้ใส่ใจกัน ระวังในเรื่องของคำพูดคำจานะคะ อาจจะทำให้เกิดปัญหามีปากมีเสียงจุกจิกใจขึ้นมาได้นะคะสำหรับคนมีคู่นะคะ โดยรวมแล้วอย่างว่าคนมีคู่ยังรักกันดีนะคะ มีเพียงปัญหาเล็กน้อยที่ทำให้จุกจิกใจเท่านั้นเองนะคะ ขอโทษขอโทษ สำหรับเรื่องการงานนะคะ เป็นอย่างไรบ้างชาวราศีมิถุน Seven of Cups นะคะ Death นะคะ Four of Pentacles นะคะ Queen of Pentacles แล้วก็ห้าถ้วยนะคะ อืมหญิงคิดว่าการงานของคุณนะคะ มันจะมีหลายอย่างให้คุณจะต้องจัดการให้คุณต้องทำหลายอย่างคุณอาจจะเหนื่อยนะคะ หนักมากงานเหมือนจะหนักระวังปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยนะคะอืมเดือนนี้อาจจะมีปัญหาทำให้คุณเครียดนะคะ ในเรื่องของการงานยังไงก็ตั้งรับมือให้ดีนะคะเอ่ออาจจะต้องคิดให้รอบคอบนะคะ ก่อนที่จะทำอะไรลงไปนะคะ จัด priority งานของคุณให้ดีนะคะ ดูเหมือนว่าเดือนนี้นะคะคุณจะเจอปัญหาในเรื่องของการงาน ภาระเรื่องการงานที่คุณต้องรับผิดชอบ อาจจะมีมากกว่าหนึ่งงานที่คุณจะต้องทำนะคะ อืม บางทีนะคะไพ่สี่เหรียญออกมาบอกอะไร อาจจะออกมาบอกว่าให้คุณขอคำปรึกษา ขอความช่วยเหลือจากคนอื่นบ้างนะคะ อย่าแบกทุกอย่างไว้ที่ตัวคนเดียวนะคะ โอเค เรื่องของการเงินนะคะ ห้าเหรียญนะคะ Nine of Swords Three of Wands นะคะ The Empress นะคะ King of Swords นะคะ ระวังปัญหาเรื่องการเงินที่ทำให้คุณเครียดได้นะคะ อาจจะเป็น เงินนะคะ ที่คุณจะต้องเอาไปใช้จ่าย หลายทางนะคะทำให้คุณต้องเครียดหรือว่าชักหน้าไม่ถึงหลังได้นะคะ คือปัญหาที่คุณจะต้องจัดการต้องใช้เงินอยู่แล้วนะคะ อาจจะทำให้เงินคุณขาดมือนะคะ ในเดือนนี้อย่าลืมจัดสรรปันส่วนดีๆนะคะ ชาวราศีกรกฎ หรืออาจจะมี มีประเด็นในเรื่องของการ จะต้องใช้เงินเพิ่มนะคะ มีโอกาสที่คนในครอบครัวของคุณนะคะ อาจจะตั้งครรภ์ก็ได้นะ มี The Empress ขึ้นมานะคะ แล้วคุณต้องใช้เงินนะคะ อืม โอเค เรื่องของโชคลาภมีไหมคะ Nine of Pentacles หกไม้เท้านะคะ The Emperor Justice แล้วก็สามเหรียญนะคะ อืม หญิงมองว่าโชคลาภคุณอาจจะยังไม่เด่นเท่าไหร่นะคะ มีพอปรับไป แต่ว่า อาจจะเป็นเงินหรือว่าโชคที่ได้จากการทำงานมากกว่านะคะในเดือนนี้ เรื่องสุขภาพต้องระวังอะไรไหมคะ อันนี้คือ Page of Swords นะคะ King of Cups นะคะ เก้าเหรียญนะคะ สามถ้วย อืม แล้วก็ Ace of Pentacles นะคะ อืม สุขภาพโดยรวมนะคะ ไม่น่ามีปัญหาหนักอะไรนะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎเดือนนี้หญิงมองว่าสุขภาพคุณแข็งแรงดีนะคะ แต่เพื่อความมั่นใจนะคะ เป็นเพียงการ guideline นะ ถ้าเกิดคุณรู้สึกไม่สบายนะคะ แนะนำให้ไปปรึกษาแพทย์ที่โรงพยาบาลหรือว่าคลินิกจะดีกว่านะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นดวงโดยรวมของชาวราศีกรกฎในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะว่าเป็นการอ่านดวงจับพลังงานโดยรวมนะคะ ถ้าอยากปรึกษาดวงส่วนตัวนะคะ ก็แอด Line ไอ ดี มาได้หญิงแปะไว้ให้ที่ที่ description ด้านล่างนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ